ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าสร้างปัญญาสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงเคล็ดลับการสื่อสารเพื่อสร้างแรงจูงใจแบบลับๆของผู้นำผู้ทรงอิทธิพลการสื่อสารเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดของผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ ในทุกยุคทุกสมัยมันไม่ใช่เพียงการพูดให้ฟังดูน่าสนใจหรือการโน้มน้าวใจให้คนทำตามแต่คือการใช้คำพูดและน้ำเสียงในการกระตุ้นแรงจูงใจสร้างความเชื่อมั่นและจุดประกายแรงบันดาลใจ ให้คนอื่นสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้หลายครั้งที่เรามองเห็นผู้นำผู้ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในองค์กรการเมือง หรือธุรกิจพวกเขาล้วน มีศิลปะในการสื่อสารที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าและมีเป้าหมาย วันนี้เราจะมาค้นหาว่าผู้นำเหล่านี้ ใช้เทคนิคอะไรในการสร้างแรงจูงใจแบบลับๆ และวิธีที่เราสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร เทคนิคแรกคือการสร้างความสัมพันธ์ทางอารมณ์ หรือ emotional connection ผู้นำที่ดีรู้ดีว่าคนเรามักตอบสนองต่ออารมณ์มากกว่ากันกับพวกเขาไม่ได้เริ่มต้นด้วยการอธิบายข้อมูลที่ซับซ้อน หรือยกตัวเลขทางสถิติแต่เริ่มต้นด้วยการเล่าเรื่องราวที่สะท้อนถึงความท้าทายความสำเร็จ หรือความผิดพลาดในชีวิตจริง สามารถสร้างความเชื่อมโยงกับผู้ฟังได้ลึกซึ้งมากขึ้นตัวอย่างเช่นอดีต ประธานาธิบดีสหรัฐอย่างบารักโอบามามักใช้เรื่องราวของครอบครัว หรือผู้คนที่เขาได้พบเจอในระหว่างการเดินทางเพื่อเชื่อมโยงกับผู้ฟังเขาเล่าเรื่องราวของคุณยายที่ต่อสู้เพื่อให้ครอบครัวมีโอกาสที่ดีขึ้น หรือเรื่องราวของคนธรรมดาที่พยายามสร้างความเปลี่ยนแปลงในชุมชนของตัวเองเรื่องราวเหล่านี้ ไม่ได้เพียงแค่ดึงดูดความสนใจ แต่ยังทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าผู้นำเข้าใจพวกเขาและยืนอยู่ข้างพวกเขาอีกหนึ่งเทคนิคคือการตั้งคำถามที่กระตุ้นความคิดคำถามที่ดีไม่ใช่เพียงคำถามที่หาคำตอบง่ายๆแต่เป็นคำถามที่ทำให้ผู้ฟังต้องย้อนกลับมาทบทวนตัวเอง และมองหาคำตอบในแบบของตัวเองตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นผู้นำในองค์กร และต้องการกระตุ้นให้ทีมงานมองเห็นความสำคัญของการทำงานหนัก คุณอาจไม่ต้องบอกพวกเขาโดยตรงแต่ตั้งคำถามว่า ถ้าคุณมีโอกาสสร้างบางสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคนอื่น ได้คุณจะใช้โอกาสนั้นอย่างไร คำถามเช่นนี้ช่วยให้คนในทีมมองเห็นภาพใหญ่ และกระตุ้นแรงจูงใจภายในของพวกเขาเองการตั้งคำถาม ในลักษณะนี้ยังแสดงให้เห็นว่าคุณให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของพวกเขา และทำให้พวกเขารู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงเทคนิคต่อมาคือการใช้ ภาษาเชิงบวก หรือ positive language ผู้นำที่มีประสิทธิภาพมักจะเลือกใช้คำพูดที่กระตุ้นพลังใจ และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ฟังพวกเขาหลีกเลี่ยงการใช้ คำที่สร้างความกลัวหรือความวิตกกังวล แต่ใช้คำที่แสดงถึงโอกาสความเป็นไปได้และความหวังตัวอย่างเช่น ในการสื่อสารเกี่ยวกับเป้าหมายที่ท้าทายแทนที่จะพูดว่า นี่เป็นงานที่ยาก และเราอาจล้มเหลว พวกเขาอาจพูดว่า นี่เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ ที่จะพิสูจน์ว่า เราสามารถทำสิ่งที่ท้าทายที่สุดได้ การใช้ภาษาเชิงบวกไม่ได้หมายความว่าคุณต้องหลีกเลี่ยงความจริงหรือปัญหาแต่คือการเลือกวิธีการสื่อสารที่สร้างพลัง และแรงจูงใจ ให้ผู้ฟังอีกหนึ่งกลยุทธ์สำคัญคือการสร้างวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนผู้นำที่ทรงพลังไม่เพียงแค่พูดถึงสิ่งที่เขา รักทำในปัจจุบันแต่ยังสร้างภาพของอนาคตที่ทุกคนสามารถมองเห็นและรู้สึกตื่นเต้นได้พวกเขาใช้คำพูดเพื่อวาดภาพถึงสิ่งที่เป็นไปได้และช่วยให้ผู้คนมองเห็นว่าพวกเขามีบทบาทสำคัญในภาพใหญ่นั้น ตัวอย่างเช่น เมื่อสตีฟ จ็อบส์เปิดตัว iPhone ครั้งแรกเขาไม่ได้เพียงแค่พูดถึงคุณสมบัติของโทรศัพท์แต่เขาเล่าเรื่องราวของวิธีที่มันจะไปเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าพวกเขากำลังเป็นส่วนหนึ่งของนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ เทคนิคที่น่าสนใจอีกอย่างคือการแสดงความเห็นอกเห็นใจ Empathy ผู้นำที่ประสบความสำเร็จรู้ว่าการแสดงความเข้าใจและการยอมรับความรู้สึกของผู้อื่น เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความไว้วางใจ ตัวอย่างเช่น หากทีมงานของคุณกำลังเผชิญกับความเครียดจากการทำงานหนักคุณอาจแสดงความเห็นอกเห็นใจด้วยคำพูดง่ายยอๆเช่น ผมเข้าใจว่ามันไม่ง่ายเลยและผมรู้ว่าพวกคุณกำลังทำอย่างเต็มที่ คำพูดเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยลดความตึงเครียดแต่ยังทำให้ทีมงานรู้สึกว่าคุณยืนอยู่ข้างพวกเขาและพร้อมที่จะสนับสนุนอีกหนึ่งเคล็ดลับที่มีผลอย่างมากคือการใช้ความเงียบอย่างมีประสิทธิภาพหลายครั้งที่การหยุดพูดชั่วคราว หรือการเงียบหลังจากคำพูดที่สำคัญสามารถสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ และความเงียบช่วยให้ผู้ฟังมีเวลาทบทวนสิ่งที่คุณพูด และสร้างความประทับใจลึกซึ้งมาในใจตัวอย่างเช่น ในการนำเสนองานหากคุณพูดถึงความสำคัญของเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่คุณอาจหยุดพูดสักครู่หลังจากประโยคนั้น เพื่อให้ผู้ฟังมีเวลาคิดและซึมซับความหมายของสิ่งที่คุณต้องการสื่อการใช้ความเงียบในลักษณะนี้ทำให้คำพูดของคุณทรงพลังยิ่งขึ้นและช่วยสร้างความประทับใจที่ยาวนานการใช้ความเงียบในเชิงจิตวิทยาไม่ได้เป็นเพียงแค่การหยุดพักระหว่างการพูดแต่ยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คนควบคุมจังหวะการสอ พัฒนาและสร้างอำนาจในฐานะผู้พูดความเงียบที่ตั้งใจ สามารถทำให้คำพูดก่อนหน้าดูมีน้ำหนักมากขึ้น และช่วยให้ผู้ฟังมีเวลาคิดอย่างลึกซึ้งตัวอย่างเช่น ในการประชุม หรือการเจรจาที่สำคัญหากคุณเพิ่มพูดข้อเสนอที่สำคัญ หรือคำถามที่กระตุ้นความคิดการเงียบสักครู่เพื่อรอคำตอบสามารถแสดงถึงความมั่นใจ และทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าคำพูดของคุณควรได้รับการพิจารณาอย่างจริงจังอีกกลยุทธ์หนึ่งที่สำคัญคือ การปรับตัวให้เข้ากับผู้ฟัง ผู้นำที่ยอดเยี่ยมมักจะปรับเปลี่ยนวิธีการพูดและการสื่อสารให้เหมาะสมกับกลุ่มผู้ฟังพวกเขารู้ว่าผู้ฟัง แต่ละกลุ่มมีความต้องการความคาดหวัง และมุมมองที่แตกต่างกันตัวอย่างเช่น ในการพูดคุยกับทีมงานระดับปฏิบัติการผู้นำอาจใช้คำพูดที่ง่าย และตรงไปตรงมาเพื่อสร้างความเข้าใจ แต่ในการพูดคุยกับผู้บริหารระดับสูงอาจต้องใช้ภาษาที่เน้นข้อมูลเชิงลึก และกลยุทธ์ระยะยาวการปรับตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ช่วยให้คุณสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างความไว้วางใจในทุกระดับขององค์กรนอกจากนี้การสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกัน หรือ Sense of Ownership เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่สำคัญผู้นำที่มีประสิทธิภาพมักจะทำให้ผู้คนรู้สึกว่าพวกเขามีบทบาทสำคัญในเป้าหมายหรือความสำเร็จตัวอย่างเช่น ในการเปิดตัวโครงการใหม่ แทนที่จะบอกว่า นี่คือสิ่งที่เราต้องทำคุณอาจพูดว่า นี่คือโอกาสที่พวกเรา ผู้คนจะได้สร้างสิ่งที่สำคัญร่วมกัน การใช้คำว่า พวกเรา หรือ ของเรา ช่วยสร้างความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง และกระตุ้นให้ผู้คนมีความมุ่งมั่นในสิ่งที่ทำมากขึ้น อีกเทคนิคที่น่าสนใจคือ การสื่อสารด้วยพลังงานและความกระตือรือร้น ผู้นำที่สามารถสื่อสารด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยพลัง และความเชื่อมั่นมักจะกระตุ้นแรงบันดาลใจให้กับผู้ฟังได้อย่างง่ายดายพวกเขาใช้โทนเสียงการแสดงออกทางสีหน้า และท่าทางที่แสดงถึงความมุ่งมั่นในสิ่งที่พวกเขาพูดตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังพูดถึงเป้าหมายที่สำคัญการพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น และการสบตากับผู้ฟังสามารถสร้างความมั่นใจ และทำให้พวกเขารู้สึกว่าคุณเชื่อในสิ่งที่พูดจริง ๆ ความกระตือรือร้น ในลักษณะนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับคำพูดของคุณแต่ยังเป็นการส่งต่อพลังงานบวกให้กับคนรอบข้างการใช้ เรื่องเล่าเชิงเปรียบเทียบ หรือ metaphor เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ช่วยให้ผู้นำสามารถสื่อสารแนวคิดที่ซับซ้อนได้ง่ายขึ้นตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการพูดถึงความสำคัญของการทำงานร่วมกันในทีมคุณอาจเล่าเรื่องเปรียบเทียบว่า ทีมของเราก็เหมือนวงดนตรีแต่ละคนมีเครื่องดนตรีและจังหวะที่ต่างกัน แต่ถ้าเราเล่นด้วยความสามัคคีเสียงเพลงที่ออกมาจะไพเราะและทรงพลัง การใช้เรื่องเล่าเชิงเปรียบเทียบเช่นนี้ช่วยสร้างภาพในจินตนาการของผู้ฟัง และทำให้แนวคิดของคุณเข้าใจได้ง่ายขึ้นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่สำคัญคือการใช้คำยืนยันเชิงบวก หรือ positive affirmations การพูดคำที่ยืนยันความสามารถและคุณค่าของผู้ฟังเป็นวิธีที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ และกระตุ้นให้ผู้เขาเชื่อในศักยภาพของตัวเองตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการสนับสนุนทีมงานที่กำลังเผชิญกับความท้าทายคุณอาจพูดว่า ผมเชื่อว่าคนทุกคนมีความสามารถที่จะทำสิ่งนี้ ให้สำเร็จ เราเคยผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากมาแล้ว และผมมั่นใจว่าเราจะผ่านมันไปได้อีกครั้ง คำยืนยันเชิงบวกเหล่านี้ช่วยสร้างพลังใจ และกระตุ้นให้ผู้ฟังกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้าสุดท้ายนี้การสร้างแรงจูงใจผ่านการสื่อสาร ไม่ได้หมายถึงการพูดเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการฟังอย่างตั้งใจด้วยผู้นำที่ดีรู้ว่าการฟังเป็นส่วนสำคัญของการสร้างความไว้วางใจ และความสัมพันธ์ที่ดีการฟังอย่างตั้งใจไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณเข้าใจความต้องการและปัญหาของผู้ฟัง แต่ยังแสดงถึงความเคารพและความจริงใจในความสัมพันธ์ตัวอย่างเช่นหากทีมงานของคุณแสดงความกังวลเกี่ยวกับโครงการคุณควรฟังพวกเขา โดยไม่ขัดจังหวะ และตอบกลับด้วยคำพูดที่แสดงว่าคุณเข้าใจสิ่งที่พวกเขารู้สึกการฟังในลักษณะนี้ช่วยยกร้างบรรยากาศที่เปิดกว้าง และสร้างความไว้วางใจในทีมการฟังอย่างตั้งใจยังช่วยให้ผู้นำสามารถค้นพบข้อมูลที่สำคัญที่อาจไม่ได้ถูกสื่อออกมาโดยตรงการตั้งคำถามปลายเปิด และการใส่ใจในรายละเอียดของคำตอบเป็นวิธีที่ช่วยให้คุณได้รับข้อมูลที่ลึกซึ้งขึ้นตัวอย่างเช่น หากทีมงานของคุณพูดว่า ผมคิดว่าเรามีปัญหาในเรื่องทรัพยากร แทนที่จะตอบกลับทันทีด้วยการแก้ปัญหาคุณอาจถามต่อว่า คุณคิดว่าทรัพยากรที่เรามีอยู่ในตอนนี้ยังขาดอะไร หรือคุณมีข้อเสนอแนะอะไรที่จะช่วยปรับปรุงได้ การถามในลักษณะนี้ช่วยให้คุณเข้าใจสถานการณ์อย่างรอบด้านและแสดงให้เห็นว่าคุณให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของผู้เขาอย่างแท้จริง อีกหนึ่งเทคนิคที่สำคัญคือ การให้เครดิตและการยอมรับความสำเร็จของผู้อื่น ผู้นำที่ดีรู้ว่าแรงจูงใจภายในของคนส่วนใหญ่ มาจากการรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า และได้รับการยอมรับการยอมรับความสำเร็จของทีมงานหรือคนรอบข้างอย่างเปิดเผย เป็นวิธีที่ช่วยเสริมสร้างแรงจูงใจ และความไว้วางใจตัวอย่างเช่น หากทีมงานของคุณทำผลงานได้ดีในโปรเจกต์คุณอาจพูดในที่ประชุมว่า ความสำเร็จในครั้งนี้เป็นผลมาจากความทุ่มเท และความคิดสร้างสรรค์ของทุกคนผมขอขอบคุณที่ทุกคนร่วมมือกันอย่างดีเยี่ยม การให้เครดิตเช่นนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความพอ ภาคภูมิใจในตัวเองของทีมงานแต่ยังทำให้พวกเขามีกำลังใจในการทำงานในอนาคตการใช้การเล่าเรื่องส่วนตัว เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์ และแรงบันดาลใจในผู้ฟังการเล่าเรื่องส่วนตัวเกี่ยวกับประสบการณ์ความท้าทาย หรือความล้มเหลวที่คุณเคยเผชิญช่วยให้ผู้ฟังรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เข้าถึงได้และจริงใจตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังพูดกับทีมงานเกี่ยวกับการเผชิญกับความล้มเหลวคุณอาจเล่าเรื่องในอดีตที่คุณเคยล้มเหลวในการดำเนินโครงการแต่สามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดและเปลี่ยนแปลงตัวเองจนประสบความสำเร็จได้ เรื่องเล่าเหล่านี้ช่วยให้ผู้ฟังมองเห็นว่าความล้มเหลว ไม่ใช่จุดจบแต่เป็นโอกาสในการเติบโตนอกจากนี้การใช้ ภาษาแห่งความหวัง หรือ Language of Hope เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยสร้างแรงจูงใจ และทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าพวกเขามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จการพูดถึงอนาคตในแง่บวกเช่น ผมเชื่อว่าอนาคตของเรามีโอกาสมากมายรออยู่ และผมมั่นใจว่า เรามีศักยภาพที่จะคว้าโอกาสเหล่านั้น ช่วยกระตุ้นความมุ่งมั่นและพลังใจของผู้ฟังการใช้ภาษาที่แสดงถึงความหวังยังช่วยลดความกังวลและความไม่มั่นใจ ในสถานการณ์ที่ยากลำบากอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ทรงพลังคือ การใช้ความจริงใจและความซื่อสัตย์ในการสื่อสารผู้นำที่ทรงอิทธิพลมักจะเปิดเผยความจริงในลักษณะที่สร้างแรงจูงใจ ไม่ใช่ทำให้คนอื่นรู้สึกกลัวหรือหมดกำลังใจตัวอย่างเช่น หากองค์กรองค์กรกำลังเผชิญกับความท้าทายด้านการเงินแทนที่จะปกปิดข้อมูลคุณอาจพูดอย่างตรงไปตรงมาแต่เต็มไปด้วยความหวังว่า เราเผชิญกับความท้าทายที่ยากลำบากแต่ผมมั่นใจว่า เรามีทีมงานที่ยอดเยี่ยม และมีแผนการที่ดีที่จะก้าวผ่านมันไปได้ ความจริงใจในลักษณะนี้ช่วยสร้างความไว้วางใจ และทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าคุณเป็นผู้นำที่สามารถคือนพาได้อีกกลยุทธ์ที่สำคัญคือ การเน้นความสำคัญของเป้าหมายร่วมกัน ผู้นำที่ยอดเยี่ยมรู้ว่าการสร้างแรงจูงใจ ไม่ได้มาจากการสั่งการแต่คือการทำให้ผู้คนรู้สึกว่าพวกเขากำลังมีส่วนร่วมในเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการกระตุ้นให้ทีมงานทำงานในโครงการที่ท้าทายคุณอาจพูดว่า โครงการนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การบรรลุเป้าหมายขององค์กรแต่เป็นโอกาสที่เราจะสร้างความเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรม และสร้างสิ่งที่มีผลกระทบต่อสังคม การเน้นถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ และความสำคัญของบทบาทของแต่ละคนช่วยสร้างแรงจูงใจและความมุ่งมั่นสุดท้ายนี้ผู้นำที่ประสบความสำเร็จในการสร้างแรงจูงใจรู้ดีว่าการสื่อสารที่ทรงพลังไม่ได้อยู่ที่การพูดเท่านั้นแต่รวมถึงการกระทำด้วยการที่คุณแสดงออกถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจ และความรับผิดชอบผ่านการกระทำของคุณจะเป็นแรงบันดาลใจที่ทรงพลังที่สุดสำหรับผู้ฟังตัวอย่างเช่น หากคุณคาดหวังให้ทีมงานทำงานหนักคุณควรแสดงให้พวกเขาเห็นว่าคุณก็ทำงานหนักเช่นกันการที่คุณเป็นตัวอย่างที่ดีจะช่วยเสริมสร้างแรงจูงใจ และความไว้วางใจในตัวคุณ และนี่คือเคล็ดลับที่ผู้นำผู้ทรงอิทธิพลใช้ในการสื่อสารเพื่อสร้างแรงจูงใจและจุดประกายความคิดให้กับคนรอบข้างหากคุณสามารถนำแนวคิดเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่เพียงแต่จะช่วยให้คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น แต่ยังทำให้คุณกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างได้อย่างแท้จริง หากคุณชอบเนื้อหาในวันนี้อย่าลืมกด subscribe และติดตาม เรื่องเล่าสร้างปัญญา กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจ และแชร์ให้เพื่อนของคุณที่ต้องการพัฒนาตัวเองเช่นกันผมขอให้คุณมีสติเข้าใจตัวเอง และพัฒนาตัวเองไปสู่สิ่งที่ดียิ่งขึ้นพบกันใหม่ ในตอนถัดไปขอบคุณ